ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีชาวไทยในเยอรมันทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดที่เข้ามารับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้กิฟจะมาแบ่งปันประสบการณ์ การขอสัญชาติเยอรมันนะคะ การขอสัญชาติเยอรมันทำพาสปอร์ตเยอรมันทำบัตรประชาชนเยอรมันนะคะ ก็คือจะมาแบ่งปันประสบการณ์สำหรับใครที่อยากจะ ทำใครที่อยากจะขอสัญชาติเยอรมันนะคะ วันนี้กิฟจะมาพูดถึง เอกสาร และขั้นตอนในการขอสัญชาติเยอรมันนะคะ อันนี้คือเป็นเอกสารที่เราต้องเตรียมเนาะ เดี๋ยวกิฟจะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับกิฟก็เพิ่งได้มาเนาะค่ะ เพิ่งได้มาก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ขอสัญชาติเยอรมันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะคะ ฝากนิดนึงค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube น้อยๆของ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ นะคะ ก็กดติดตามแล้วก็เข้าไปดูคลิปกันบ้างนะนะคะ <laughs> ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของ Gibsy ที่อยู่ในเยอรมันเนาะค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ อันดับแรกกิฟจะพูดถึงเอกสารนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ กิฟจะ เรียง ลำดับตาม นี้นะคะ ตามเอกสารที่เขาให้มานะคะ ที่เขาให้ที่เขาระบุมาว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวกิฟนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าทุกๆคนจะเตรียมเอกสาร ไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ เขตแล้วแต่รัฐที่คุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะ อันแรกนะคะ เป็นการเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเอง อันนี้ต้องเขียนเองนะคะ เขียนด้วยมือนะคะ นะคะ ก็คือ I von Hand geschrieben Lebenslauf นะคะ อันนี้ก็คือการเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเองโดยย่อนะคะ อันต่อมาก็เป็นรูปถ่ายนะคะ ภาษาเยอรมันว่า Jeweils ein Bild นะคะ ข้อต่อมานะคะก็จะเป็น Ausweis นะคะเป็นพาสปอร์ตไทยของเรานั่นเองนะคะพาสปอร์ตไทยของเรานะคะถ่ายเอกสารไปนะจ๊ะค่ะพอมีพาสปอร์ตแล้วก็ต้องมีเอกสารวีซ่าของเรานะคะบัตรวีซ่าของเราด้วยนะคะอ่าข้อต่อมานะคะ Geburtsurkunden นะคะข้อนี้ก็คือใบเกิดของเราที่แปลเป็นภาษาเยอรมันเรียบร้อยสแตมป์ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยนะจ๊ะหรือว่าแล้วก็ใครที่เปลี่ยนชื่อนะจ๊ะก็จะต้องใช้ Vorname Änderung นะคะ Vorname Änderung นะคะอันนี้ก็คือใบเปลี่ยนชื่อนะคะก็ต้องใช้ด้วยนะคะข้อต่อมานี้นะคะก็จะเป็นเอกสารของสามีนะคะก็จะเป็นพาสปอร์ตของสามีนะคะก็ต้องใช้ด้วยนะคะแล้วก็ Heiratsurkunden oder Lebenspartnerschaftsurkunden นะคะจะเป็นทะเบียนสมรสหรือว่าใครที่จดทะเบียนที่เป็นทะเบียนคู่สมรสนะคะก็ใช้ตัวนั้นนะคะค่ะข้อต่อมานะคะก็จะเป็นอ่า Mietvertrag นะคะ bei Eigentum Grundbuchauszug นะคะตัวนี้จะเป็นสัญญาเช่านะคะสำหรับคู่หรือว่าสำหรับใครที่เช่าห้องอยู่เช่าบ้านอยู่นะคะก็จะเป็นสัญญาหรือว่าใครที่มีบ้านของตัวเองก็จะเป็นหนังสือของบ้านนั้นๆนะก็คือประมาณว่าทะเบียนไม่ใช่ทะเบียนบ้านนะคะเป็นหนังสือเรียกว่าอะไรล่ะภาษาบ้านเรานะคะก็จะเป็นไม่ใช่ทะเบียนบ้านนะทะเบียนบ้านนั่นแหละนะคะหรือว่าโฉนดอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะข้อต่อมานะคะเอกสารที่ต้องใช้นะคะตัวนี้จะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยที่สำคัญนะคะในกรณีของกิฟนะนะคะในกรณีของกิฟก็จะเป็น Einkommensnachweise der letzten drei Monate นะคะตัวนี้ก็จะเป็นรายได้ย้อนหลังสามเดือนนะคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะก็จะเป็น aktuelle Versicherungsverlauf นะคะ des Rentenversicherungstages นะคะ Bei Selbstständigkeit der letzten drei Einkommensteuerbescheide. Nachweise über die Privataltersvorsorge und Mitgliedschaft in eine Krankenkasse นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้กิฟจะพูดถึงที่กิฟอ่านมาเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรายได้ย้อนหลัง สาม เดือน ในกรณีของกิฟเนี่ยก็คือกิฟเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็คือเป็น selbstständig นะคะ กิฟก็เอารายได้ย้อนหลัง และก็การจ่ายภาษีย้อนหลัง สาม ปีนะคะ ทั้งของกิฟและก็ของแฟนนะคะ และก็เงินเอกสารการจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญนะคะ หรือภาษาเยอรมันก็คือ Rentenversicherung นั่นเองนะคะ ก็คือเงินจ่ายจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญนะคะ และก็บัตรประกันสุขภาพนะคะ Krankenkasse นะคะ ตัวนี้ใช้ทั้งสองฝ่ายในกรณีของกิฟนะ ขอย้ำในกรณีของกิฟนะคะ ก็คือใช้ทั้งสองฝ่ายทั้งของแฟนและก็ของกิฟนะคะ รายได้ย้อนหลัง สาม เดือน แล้วก็การจ่ายภาษีย้อนหลัง สาม ปีนะคะ แล้วก็บัตรประกันสุขภาพนั่นเองนะจ๊ะ ข้อต่อมานะคะ คนนี้เป็นของแฟนนะคะ เพราะว่าแฟนในกรณีของแฟนกิฟทำงานกับบริษัทนะคะ ก็จะเป็น Aktuelle Bestätigung des Arbeitgeber über das ungekündigte unbefristete Arbeitsverhältnis นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาจ้างงานของบริษัทนะคะ เขาก็จะดูด้วยว่าสามีของเรานั้นนะคะ ยังทำงานอยู่บริษัทนี้อยู่หรือเปล่า หรือว่าเลิกจ้างไปแล้ว หรือว่ากำลังจะเลิกจ้างประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้สัญญาจ้างงานของสามีด้วยนะคะ อ่ะ ข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นอ่า บี ไอ ของเรานั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือ บี ไอ แล้วก็อ่า einbürgerungstest ของเรานะคะ คนที่เรียนภาษาเยอรมันระดับ บี ไอ นะคะ แล้วก็เรียนกฎหมายเบื้องต้นของประเทศเยอรมันนะคะ ก็ต้องมีสองอย่างนี้ด้วยนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอ่า ตัวนี้นะคะก็คือจะเรียกว่าทาง เมืองเนี่ยเขาจะให้กระดาษมาหนึ่งใบ ก็คือเป็นประมาณว่าหนังสือที่เราต้องเซ็นยินยอมนะคะเซ็นยินยอมให้ให้ตรวจสอบนั่นเองนะคะให้ตรวจสอบเอกสารของเราให้ตรวจสอบตัวเรานะคะเราต้อง เซ็นตรงนี้นะคะโอเคนะเอกสารทุกอย่างที่ต้องเตรียมก็จะประมาณนี้ทีนี้เราไปฟังขั้นตอน การ ขอสัญชาติกันเลยนะคะพอเราเตรียมเอกสารแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเอกสารทุกอย่าง ไปยื่นที่ Landesamt นะคะไปยื่นที่เมืองหรือว่าที่อำเภอที่เราอยู่นั่นเองนะคะไปยื่น หรือว่าจะส่งไปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะรอการตรวจสอบนะคะ รอการตรวจสอบก็จะรอนานหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับ เมือง ที่คุณอยู่นะคะ ในกรณีของกิฟเนี่ยก็รอนานนิดนึงนะคะ รอนานนิดนึงเพราะว่าด้วยตามด้วยสถานการณ์ โควิดด้วยนะคะแล้วก็อะไรหลายอย่างเนาะช่วงนี้นะคะเพราะว่ากิฟก็เพิ่งยื่นปีที่แล้วแล้วก็กิฟก็ได้รับปีนี้นะคะค่ะพอกิฟยื่นไปเนี่ยแต่ว่าต้องขอบอกกันว่าในระหว่างนั้นเอกสารของกิฟยังไม่ครบนะคะแต่กิฟยื่นเอกสารไปก่อน ที่ทำให้ของในกรณีของกิฟเนี่ยคือมันรอมันใช้เวลาในการทำ นานมากนะคะ พอหลังจากที่กิฟยื่นเอกสารไป ก่อนหน้านั้นกิฟไม่ได้มี Rentenversicherung นะคะกิฟไม่ได้ทำเงินบำเหน็จบำนาญไว้นะคะ กิฟก็ต้องมาทำมาซื้อประกัน บำเหน็จบำนาญนะคะกิฟก็มาทำตัวนี้แล้วก็รออนุมัติเนี่ยเกือบสองเดือนในการซื้อเอกสารตัวนี้ทีหลังนะคะเพราะว่ากิฟไม่ได้ทำเอกสารตัวนี้ ตอนที่กิฟเปิดร้านหรือว่าเริ่มทำงานเลยนะคะ ค่ะก็รอพอหลังจาก ได้เอกสาร ซื้อซื้อซื้อประกันแล้วก็ได้เอกสารมากิฟก็ส่งไปให้นะคะหลังจากนั้นกิฟก็รอประมาณสองเดือนนะคะกิฟก็ได้รับจดหมายจาก รันดัสอัมที่ที่เมืองที่กิฟอยู่เนี่ยนะคะว่า เอกสารของกิฟเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้จ่าย จ่ายค่าธรรมเนียมเนาะ จ่ายค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณในการขอสัญชาติเยอรมันเนี่ยค่ะจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่สองร้อยห้าสิบห้ายูโรนะคะจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่สองร้อยห้าสิบห้ายูโรแล้วทีนี้พอเรา ได้รับจดหมายนี้เสร็จเราก็โทรไปหาเมืองที่เรายื่นเอกสารไปนี่นะคะ ยื่นแล้วเราก็ทำนัดนะคะ ทำนัดว่าเราจะเข้าไปรับเอกสาร ได้เมื่อไหร่นะคะ ของกิฟพอหลังจากที่กิฟจ่ายไปแฟนกิฟก็โทรนัดเลยนะคะก็เข้าไปรับนะคะ วันที่เข้าไปรับนี่นะคะ ก็ ในในเอกสารที่ให้จ่ายตังค์เนี่ยค่ะเขาจะระบุมาเลยว่า เราจะต้องเอาเอกสารอะไรเข้าไปบ้างเพื่อที่จะ ขอใบ รับตัวนี้นะคะว่าเรา ได้ขอสัญชาติแล้วเรียบร้อยนะคะเอกสารที่เราจะต้องนำไปนะคะ ก็จะมี บัตรวีซ่าของเรานะคะ แล้วก็ พาสปอร์ตไทยนะคะแล้วก็พาสปอร์ตของสามีนะคะแล้วก็บัตรประชาชนของสามีที่ต้องเตรียมเข้าไปนะคะ หลังจากพอเราเข้าไปนะคะในกรณีของกิฟเนี่ย ทางที่เมืองที่กิฟอยู่นะคะไม่ได้สัมภาษณ์อะไรนะคะ แต่ก็มีบางเมืองบางรัฐ ที่สัมภาษณ์เกี่ยวกับกฎหมายของเยอรมันนะคะ พอกิฟเข้าไปปุ๊บ กิฟก็ เข้าไปนั่งรอคิวแล้วก็ฟังพอพอถึงคิวตัวเองก็เข้าไปฟัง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 เสร็จเขาก็จะให้กิฟเซ็นพอเซ็นเสร็จเขาก็จะให้กิฟอ่านคำปฏิญาณตนนะคะอ่านคำปฏิญาณตนแล้วก็เซ็นอีกรอบหนึ่งนะคะจากนั้นก็รับเอกสารใบนี้นะคะเอกสารใบนี้ก็คือ einbürgerungsurkunde นะคะเราก็จะได้รับเอกสารตัวนี้มานะคะ จากนั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยในการขอสัญชาติเยอรมันนะคะพอเราได้รับใบตัวนี้มานะคะ ใบ einbürgerungsurkunde นะคะอย่างตัวนี้ก็คือใบขอสัญชาติเยอรมัน โอเคนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ถือว่าเอกสารเราเรียบร้อย ถือว่าเรา หุ้มเกราะเหล็กติดปีกเป็นสะใภ้อินทรีเหล็ก เป็น เป็นอินทรีเหล็กเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจ๊ะ มันพอเราได้รับมาเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเอกสารแผ่นเดียวเนี่ย มายื่นที่เมืองที่เราอยู่นะคะ ไปยื่นที่ Rathaus นะคะไปยื่นที่ Rathaus เพื่อที่จะขอ ทำบัตรประชาชนแล้วก็ทำพาสปอร์ตนะคะ พอกิฟเอาไปยื่นเนี่ย ก็จะได้จ่ายอยู่การทำบัตรประชาชนเนี่ยก็คือภาษาเยอรมันก็คืออ่า personal personalausweis นะคะก็จะจ่ายอยู่สามสิบเจ็ดยูโรนะคะแล้วก็ Reisepass นั่นก็คือพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตประมาณหกสิบยูโรนะคะ พอทำ ไปยื่นเสร็จก็จะรออยู่ประมาณ สาม อาทิตย์ประมาณนี้แหละค่ะ สามสี่ อาทิตย์นะคะ ก็จะได้รับจดหมาย แล้วก็ให้ไปรับ บัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตได้เลยนะคะ ก็เข้าไปรับ แล้วก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการขอสัญชาติเยอรมัน การทำพาสปอร์ต แล้วก็ทำบัตรประชาชนของประเทศเยอรมันนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ มีมาแบ่งปันประสบการณ์ในการขอสัญชาติเยอรมันเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่านะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กิฟด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ค่ะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะมาบอกให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าการขอสัญชาติเยอรมันเนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ เพียงแค่เอกสารมันก็ต้อง เยอะนิดนึงนะคะ ใครที่กำลังทำอยู่ นะคะ อยากจะสอบถามเข้ามานะคะ ก็ถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะทักเฟซของกิฟเข้ามาได้เลยนะคะ กิฟยินดีจะให้คำปรึกษาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เท่าที่กิฟจะให้คำปรึกษาได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนที่กำลังจะขอสัญชาติเยอรมันนะคะ ให้เพื่อนๆ ประสบผลสำเร็จนะคะ ขอให้ ทำอะไร ก็คือให้เสร็จง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะ กิฟจะบอกก่อนเลยว่าเมืองของเพื่อนกิฟที่เพื่อนกิฟอยู่เนี่ย เป็นรัฐเดียวกันนะ แต่ว่าเมืองที่เพื่อนกิฟอยู่เนี่ยเขาถูกสัมภาษณ์ แล้วการสัมภาษณ์เนี่ยก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับกฎหมายของประเทศเยอรมันนะคะ โดยที่ตอนที่เราเรียนกฎหมายเนี่ยเราเรียนมานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน มันก็เราก็จำคำศัพท์จำอะไรมากมายไม่ได้นะ นะ นะเพื่อนนะ <laughs> นะน้องนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ และกิฟก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดที่จะ ทำ อ่าขอสัญชาติเยอรมันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้กิฟก็มี ประสบการณ์มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกคนทุกทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่รอดปลอดภัยทุกๆคนนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เพื่อนๆที่มีคำถามอะไรนะคะ ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะถามอะไร ก็เม้นมาได้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะเอาความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่ตัวเองมีที่ประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เขาว่าอะไรนะ Ich hab eins du hab keine <laughs> เพราะฉะนั้น เราต้องมีเหมือนกันนะ ฉันมีคุณก็ต้องมี Ich ich habe du auch <laughs> ประมาณนี้นะคะ เราต้องมีเหมือนกัน ต้องทำให้ได้เหมือนคนอื่นนะคะ อย่าเพียงแค่อิจฉาคนอื่นนะคะ เราต้องทำให้ได้เหมือนคนอื่นเขานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ